เราอยู่ในเกมมือถือ Action อาร์ พี จี นะครับตะลุยด่าน ตัวเกมมี auto นะครับ อันนี้ผมใช้โหมด auto อยู่ สามารถปิดเปิดได้ข้างบนนะครับ ที่เป็นรูปดาบ สลับตัวละครโจมตีได้นะครับ นี่ แล้วก็อันนี้ผมตั้งค่าภาพแบบสูงสุดเลยนะ frame rate หกสิบ นะครับ สามารถเล่นได้ลื่นๆ แล้วก็ตัวเกมมีภาษาไทย ตัวเกมมีระบบผสมธาตุนะครับ ตัวละครแต่ละตัวนะครับ ที่เราสุ่มมาเนาะ หรือว่าได้ฟรีมาเนี่ย มันจะมีธาตุแตกต่างกันไปนะครับ แล้วตัวเกมก็จะบอกว่าธาตุไหนบวกธาตุไหนนะครับ เราจะได้อะไร จะเป็น เอฟเฟกต์ skill นะครับ เห็นไหม แล้วก็ตัวเกมนะครับ มันจะมีอยู่สองเวอร์ชันก็คือเวอร์ชันฟรีกับเวอร์ชันพรีเมียม ที่ผมมามารีวิวเนี่ยเป็นพรีเมียมนะครับ ขายอยู่ที่ สามสิบแปด บาท หรือรอตอนมันลดราคาก็ได้นะ มันแจกฟรีอยู่ ศูนย์ บาท แตกต่างกันตรงที่พรีเมียมเนี่ยเราจะได้ตัวละคร เอส เอส อาร์ นะครับ ในเกมเขาจะแปลว่าตัวละครในตำนานเนาะ สุ่มหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ของแจกอีก สองสาม อย่าง เดี๋ยวปล่อยให้สู้กับบอสไป เดี๋ยวรับของแจกฟรีกันก่อนนะครับ ตอนนี้เรามีสุ่มอยู่ สามสิบ รอบเนาะ ตู้กาชาก็จะมีแตกต่างกันไปนะครับ ทั้งตัวละครแล้วก็อาวุธ เรทตู้นี้อยู่ที่ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า มันจำกัดเนาะ แค่ สามสิบ รอบนะครับ จะการันตีตัวละครในตำนานตัวหนึ่ง อันนี้จะเป็นตู้ทั่วไปนะครับ อันนี้จะเป็นพวกตู้อาวุธ เดี๋ยวเรามาสุ่มกัน สีทองมาไหม ไม่มานะครับ มาตัวหนึ่ง ได้คาเล็บใช่ไหมอ่ามาคาเล็บ รอบนี้ไม่มานะครับ ตอนนี้เราเหลือสุ่มครบแล้วนี่ น่าจะการันตีตัวคาเล็บนะครับ ตอนที่ผมลองเล่นอ่ะ ผมได้มา สองสาม ตัวเลยนะ จากการสุ่มแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากเล่นใหม่เนาะ อ่า ล้างข้อมูลนะครับ แล้วก็เล่นใหม่นะครับ หรือว่าลบเกมลงใหม่ก็ได้ เล่นจนถึงเลเวลห้าเนาะ แล้วก็มาสุ่มนะครับ สุ่มใหม่ เดี๋ยวลองสุ่มตู้นี้สักสิบรอบดู เพชรไม่พอหรอ เดี๋ยวเรารับเพชร มีเพชรตรงไหนแจกฟรีบ้าง เหมือนตรงร้านค้าจะมีเพชรแจกฟรีอยู่นะ สุ่มดู ขออีกสักตัวหนึ่ง ไม่มา <laughs> สามารถอัปเกรดตัวละครได้นะครับ เดี๋ยวผมอัพตัว เอส เอส อาร์ ดีกว่า แล้วก็สวมใส่อาวุธได้นะครับ อาวุธที่เราสุ่มมาเมื่อกี้แหละ อัปเกรดอาวุธอะไรได้นะครับ สวมใส่ชุด แล้วก็อัปเกรด skill ได้นะ ของไม่มีเนาะอันนี้ก็จะเป็นพวกโหมดการเล่นอะไรต่างๆนะครับอันนี้เป็นตัวละครในกิจกรรมนะครับ ระบบเกมก็จะลงดันแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ ดีที่มันมีระบบออโต้นะครับ คือเราไม่ต้องมากดเอง ปล่อยให้มันออโต้ไปนะครับ เรามีหน้าที่แค่กดลงดัน โค้ดตอนนี้นะครับมันหมดอายุหมดแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวถ้ามีโค้ดใหม่ๆมาผมจะใส่ไว้ที่ใต้คลิปเนาะ ถ้ายังมีคนดูเกมนี้อยู่นะครับ ใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับ ลองโหลดมาเล่นกันได้เนาะ หรือรอตัวพรีเมียมนะครับ แจกฟรีเดี๋ยวศูนย์บาทก่อนก็ได้ แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า